สวัสดีครับ วันนี้ผมพา มิตซูบิชิ กาแลนท์ อัลติมารถยุค เก้าสิบ มารายงานตัวก่อนที่จะมาชมรอบๆคันเดี๋ยวผมจะพากาแลนท์คันนี้ไปเซต จูนปรับแต่งให้มันขับดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อความสนุกในการขับขี่เดี๋ยวตามผมมาครับ
แล้วนี่ก็คือ มิตซูบิชิ กาแลนท์ แอตติมา เครื่องยนต์ สี่ จี หกสาม แคมเดี่ยว สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าน้ำมันล้วน เครื่องเงียบสนิทนะครับ แรงสั่งได้ เห็นเล็กๆแบบนี้พริกขี้หนูเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้สมบูรณ์ smooth ไม่กระตุก เปลี่ยนครบ ไม่ลากไม่อืด เข้านิ่มนะครับ overdrive ใช้งาน
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
มิตซูกาแลนท์ยุค เก้าสิบ สวยสปอร์ตพร้อมใช้คันนี้ เครื่องเกียร์ดีมากขับทางไกลใช้งานปกตินะครับ ช่วงล่างคะแนนเต็มสิบผมให้เก้า ตกหลุมลูกระนาดไม่มีเสียงดังให้กวนใจ ชุดแต่งรอบคันลงตัวสีสันมีริ้วรอยตามกาลเวลา แต่โดยรวมยังสวยอยู่ หลักๆ จะมีกันชนหน้า กับสเกิร์ตด้านข้าง ที่เป็นตำหนิ โดยรวมถือว่ายังโอเค คุ้มค่ากับราคาค่าตัว สามหมื่นหกพัน บาท
สามหมื่นหกพันบาท สามหมื่นหกพันบาท
ขับขี่ปกติเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ รถถูกต้องตามกฎหมายโอนได้ทุกขนส่ง ข้อเสียเก็บสีบางจุดกับระบบแอร์ต้องเช็ค ทำงานออกแต่ลม คอมแอร์ไม่ล็อกระบบแอร์ยังอยู่ครบ ราคา สามหมื่นหกพัน บาทขายตามสภาพขับขี่ปกติ รับข้อเสียสองอย่างได้โทร ศูนย์ แปด สาม หก สาม หนึ่ง สี่ หก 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 มองหารถราคาถูกเครื่องดีขับขี่ทางไกลได้กดติดตามไว้เลยนะครับ